สวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้ แดงส้มแป๊ดมาเลย พยัคฆ์เจ้าพระยาอันนี้รอนานมากนะครับ ผมสั่งลุ้นเนื้อมานะครับ จะมาแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีซิลไม่มีอะไร มีแต่สติกเกอร์ตรงนี้ ไหนสติกเกอร์ตรงนี้ มีแต่สติกเกอร์ตรงนี้นะครับ แกะและเปิดลุ้นเลยเนาะอันนี้ผมไป เช่ามาหนึ่งลุ้นนะครับ ผมเห็นใน โพสต์ขายเนาะ สวย ก็เลยอยากได้เสือ เสือหน้าหลังเลยนะครับ ก็เลย ไปลอง ปิดมา หนึ่งลุ้นนะครับ รอนานมาก ตั้งแต่เดือนไอพฤศจิกา น่าจะพฤศจินั่นแหละนะครับ11 พฤศจิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ได้เดือน มกรากุมภานะได้กุมภาเนี่ย ก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดู เปิดเลยนะครับ ขอให้ได้ขอให้โดน เป็นหนักๆนะ เป็นแบบนี้นะลุ้นเนื้อแบบนี้ก็ไม่ชอบนะไม่ชอบ น่าจะดีกว่านี้นะครับ ต้องใส่ซีลใส่อะไรให้เรียบร้อยครับ เพราะว่ามันเป็นการลุ้นเนื้อเนาะ เป็นการลุ้นเนื้อแล้วก็มันต้องโปร่งใสนะครับ อันนี้แปะแค่ตัวเดียวมามัน ก็ ว่ามัน ผู้สร้างก็ต้อง อันนี้หน่อยนะครับ ต้องใส่ใจนะครับ เปิดเลยนะครับ เห็นไหม ออกมาแล้ว มันตะกั่ว ไม่ตัดปีก ดูนะครับน้องบอพัด เนื้อตะกั่วไม่ตัดปีก หลังเรียบนะครับ นี่ใช่แล้วสิ เนื้อตะกั่วนะ1203เรียงสลับด้วย ดู อันแท้นะครับอันแท้ เสือก็คมมากนะครับคมมากเนื้อตะกั่วนี้จะคมจริงๆนะครับ คมมากนะครับคม เนื้อตะกั่วนั้นจะคมนะ หางเรียบ ต่อไปผมคงไม่ลุ้นนะครับผมไม่ลุ้นเนื้อแล้วไม่ชอบนะครับ ปิดเอาเลย ปิดหน้าไลท์ดีกว่านะครับ นี่ก็พลาดไปนะครับ พยัคฆ์เจ้าพระยานะครับ อันนี้ก็สวยนะครับสวย ทำออกมาได้ดีนะครับสวย สวยนะครับ ตะกั่วหลังเรียบ พยัคฆ์เจ้าพระยานะครับ เนาะใครที่เข้ามาแล้ว ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของผมนะครับ เห็นใจ ครับ พญาเนาะ ก็จะรีวิวไว้ให้ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเนาะเหรียญแท้ๆของหลวงพ่อพัฒน์เป็นยังไงเนาะ นี่แหละ บางทีผมได้มาเนื้อแบบนี้ผมก็จะลงรีวิวแบบนี้ บางทีผม ไม่ได้มาทุกเนื้อนะครับเนาะจะลง จะย่อยลงให้ดูนะครับได้เนื้อไหนมาผมก็จะลงให้ดูนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ทางช่องของผมนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่ว หลังเรียบไม่ตัดปีก พยัคฆ์เจ้าพระยานะครับ จะประมาณนี้นะครับ ก็ ขอ จบไปก่อนนะครับก็ขอสวัสดีครับ